Honda เนี่ยมันมีรถคันไหนบ้างที่เหมาะกับคนสูง 163 อย่างเราบ้างเนาะก็แอบรู้ว่าน้ำหนักเยอะเหมือนกันนะกลัวเอาไม่อยู่รอบมันจัดมากอ่ะลองฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะ มันคืองานศิลป์ชัดๆนะครับ โยสวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ Honda Big Wing พระราม 5 นะฮะ จะมาดูรถนะครับว่า Honda เนี่ยมันมีรถคันไหนบ้างที่มันเหมาะกับคนสูง 163 อย่างเราบ้างเนาะจริงๆ ใจลึกๆอ่ะอยากลองตัวที่เป็น Adventure นะฮะกับแนวคลาสสิกนะซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่มาแรงนะฮะวันนี้พอดีนัดน้องเซลไว้ว่าจะเข้ามาดูนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามีตัวไหนบ้าง น้องแบงค์วะฮะ
โอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีนะครับวันนี้เราเจอน้องแบงค์นะฮะ
ครับผม
เฮ้ยแบงค์พี่ถามหน่อยว่าพี่สนใจ
ครับผม
Honda อย่างเงี้ย
อ่า
มันแบ่งเป็นกลุ่มแบ่งเป็นซีรีส์ยังไงฮะ
ซีรีส์มี500ซีรีส์650ซีรีส์นะครับผม
นี่คือแบ่งตามซีซีของเครื่อง
ใช่ซีซีของเครื่องนะครับผมเพราะว่าจะใช้เครื่อง500ซีรีส์เนี่ยใช้บล็อกเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าจะแต่งเปลี่ยนไปตามทรงตามสไตล์รถ
อ๋อ อ๋อ เปลี่ยนไปตามทรงก็เอาเครื่องตั้งแล้วเอา
อ่า
body รถเป็นตัวเลือกว่าจะเป็นสไตล์ไหนยังไง
ใช่ ใช่จะเป็น naked sport นะครับหรือจะเป็น
อ๋อ
touring นะครับหลักๆก็จะเป็น 500X เนี่ยจะเป็นตัวที่เด่นมากนะครับตัวนี้
500X เหรอฮะ
ใช่ 500X นี่ตัวนี้คือลูกค้าจะรู้จักกันเยอะสุดเลยนะครับ
อ๋อถ้าพูดถึง Honda เนี่ยต้องพูดถึง 500X
ใช่ครับผม
ทำไมฮะ
เป็นรถยอดนิยมครับพี่เพราะเป็น touring ขนาดเริ่มต้นนะครับ 500 ซีซีใช่ครับผมการดูแลรักษาก็ง่ายนะครับผม
ขนาดเริ่มต้นเหรอ เฮ้ยพี่ลองคล่อมเลยได้ไหม
คอมได้เลยครับพี่
อันนี้คือ 500 ซีซี
500ซีซีครับผม
กี่สูบ
สองสูบครับผม
2 สูบ
ครับผม
โอ้
สูงอยู่ครับพี่สูงอยู่ครับ
สูงนะฮะนี่ดูจากขานะครับดูจากสรีระนะฮะคือตอนนี้
ครับผม
Adventure มาแรงเนาะ ตัวนี้ 500 ซีซีราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่
500ซีซีครับผม ตัวนี้อยู่224,000กว่าบาทครับผม
ก็เป็นตัวเริ่มต้นจริงๆดูดิ
เริ่มต้นราคาจับต้องได้ครับผม
ดูความสูงนะฮะห่างจากพื้นเนี่ยประมาณ20
<laughs> ครับผม
เซนได้นะฮะอ่ะ
ครับผมแต่ขึ้นได้ครับพี่
เฮ้ยมันก็ไม่ได้หนักมากอ่ะ
รถไม่หนักครับพี่รถเบานะ
มันมี option อะไรพวกหน้าจอมีโหมดมีอะไรไหม
หน้าจอจะไม่มีโหมดครับพี่แต่ตัวนี้จะมีตำแหน่งบอกเกียร์นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี
ตำแหน่งบอกเกียร์
slipper clutch เพิ่มขึ้นมาจากตัวเก่านะครับทำให้การ change เกียร์เนี่ยลดการกระชากลงนะครับ
อ๋อลดการกระชากเกียร์
ที่สำคัญเลยคือคลัตช์มันจะนิ่มขึ้นด้วย
อ๋อว่ะคลัตช์นิ่มจริงอ๋อเป็นคลัตช์สายนะฮะ
จะได้ไม่เมื่อยนะครับ ขับสบายพี่ คลัตช์สายครับผม
เฮ้ย500พอได้นะฮะสำหรับคนที่สูง163นะผมว่า
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นถัดจากตัวนี้นะฮะมีอ่ะใน500ซีรีส์มีตัวไหนอีก
<laughs> ครับผม 500ซีรีส์จะแนะนำตัวต่อไปคือ Rebel 500นะครับผม
Rebel 500เฮ้ย Rebel ปกติมันมี250ด้วยไหมเหรอ
ตัวนี้คือ มี300พี่300จะมีจอดอยู่ตรงนี้ครับผม
300 อ๋อ
คือพระราม5เราก็ขาย300ด้วยนะครับ
อ๋อก็เป็น Rebel ตัวเล็กเพราะเมื่อก่อนนะพี่จำได้ว่าพี่เคยขี่มอไซค์ Honda Rebel เว้ยแต่เป็นตัว2สูบ
อ๋อ สองสูบสมัยก่อน250ตัวเก่า
250ตัวเก่าแล้วมันจะเป็นท่อคู่ออกมา
เมื่อก่อนจะเป็นรถ เป็นรถผลิตญี่ปุ่นพวกนั้น
อันนี้สูบคู่สูบเรียงอ๋อถ้าเป็น 500นี่ก็คือก็เครื่องเหมือนตัวนี้
สูบเรียงครับผมสูบเรียงใช่สูบเรียง ก็คือเครื่องบล็อกเดียวกับ 500X ใช่แต่ว่าเพียงแต่ว่า
อ๋อ
Rebel จะพิเศษขึ้นมานิดหนึ่งครับผมคือเขาจะปรับรอบของเครื่องยนต์ให้
ครับ
smooth ขึ้น
อ๋อ
ลดกำลัง torque ลง
อ๋อแล้วตัวอันนี้ก็คือเป็น300สูบเดียว
300 300สุดเดียวครับผม
โอ้ราคาต่างกันเยอะไหม
ก็นิดหน่อยก็มีประมาณสัก60,000โดยประมาณ
60,000 ก็ถ้าเล่นก็มาเล่นนี้ดีกว่าเนาะ
ครับผม ใช่ถูกต้อง
มันเหมือนหนักเปล่าอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า
เออ 300
เฟรมนี้เขาออกแบบมาสำหรับเครื่อง500ไงครับ
ดูดิพอมันเป็น300นี่แม่งเครื่องแม่งหลงเหลงเลยนะดูดิ
<laughs>
เครื่องหลงเหลงเลยเหมือนแบบ
ลงเลยมันจะเป็นโหว่นิดนึง
เอาไว้แบบว่าให้โดดหนูโดดข้ามห่วงไฟได้
นะครับพี่ ใช่ ลองคล่อมดูก็ได้พี่
ลองคอมโอ้ยพวกนี้สบาย cruiser
สบายครับพี่
เออเนาะ
นะครับ
เฮ้ยขี่กันเยอะนะตัวเนี้ย
เยอะเยอะพี่เอาไป custom กันพี่ส่วนมาก
เออแล้วก็ไป custom เนาะไปใส่ตะแกรงทำสีด้านๆดูไกลๆมันก็มีความละไม้นะ
ใช่ ใส่อะไรใช่ใช่ถูกต้อง ใช่
เหมือนอารมณ์เหมือน Sportster
อารมณ์นั้นใช่
Harley-Davidson Sportster อันนี้ตัวอะไรฮะเนี่ย
500F ครับผมจะเป็นซีรีส์500แต่เป็นตัว
อ๋ออันนี้
Naked
ขอลองคล่อมหน่อยนะฮะ
ได้ครับพี่เชิญครับ
โอ้ เออว่ะคือไอ้แบบเนี้ยก็ขี่ง่ายนะ
ขี่ง่ายมันจะใช้ความคล่องตัวในการขี่รถในเมืองเจอรถติดอะไรเงี้ยจะผ่านได้ง่ายกว่า
เออมันจะคล่องตัวขี่ได้ง่ายกว่า
ใช่ครับพี่
แน่เฮ้ยขี่ได้เว้ย
เหมาะกับคนขี่ในเมืองเป็นหลักนะครับ
คือจริงๆพวกแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยคือพี่ไม่ห่วงเลยนะเรื่องของความสูงนะฮะถ้าไม่ใช่ตระกูล adventure นะไอ้พวกอย่างเงี้ยคือขี่ได้อยู่แล้วแล้วหมดยัง500
มี 500R อีกรุ่นครับพี่ CBR 500R ตัวสปอร์ตนะพี่
อ๋อ 500R ขึ้น สปอร์ต CBR เออทำสีดำด้านเว้ยสวยอะ
ครับผม ใช่ครับพี่
แล้วอ่ะแล้วจาก500นี่จะเป็นตัวไหนฮะ
500ก็ขึ้นไป650ครับพี่
650มีคุย
650 จะมีไม่เยอะเหมือน500พี่หลักๆทำแค่ naked กับสปอร์ตเพราะว่า650เราเป็น4สูบเครื่องยนต์4สูบจะเหมาะกับพวกวิ่งทางยาวมากกว่าทางไกลมากกว่า4 สูบ
แล้ว 650แล้วก็โดดไปไหนฮะ
รถนำเข้าเลยพี่750เลยครับใช่
อ๋อ 750นี่คือนำเข้าคือไม่ได้ประกอบเมืองไทย
มันได้ก่อนเมืองไทยครับผมเริ่มจาก750นี่คือเรานำเข้าจากญี่ปุ่นเลย
ไหนวะ 750
ทางนู้นเลยครับพี่เริ่มที่ NC กับ XADV นะครับ
นี่ครับ750นี่กี่สูบอะ
จะเป็น 2สูบครับผม
2สูบสูบละประมาณ300กว่าๆ350 กว่าๆ
ใช่แต่ โดยประมาณใช่ครับพี่แต่สูบเขาจะวางเกือบนอนนะพี่ตัวนี้
อ๋อ กูต้องไปขึ้นฝั่งนู้นสิวะ
<laughs>
ขึ้นฝั่งนี้ให้มันลำบากทำไมนะฮะ
ใช่ครับพี่
ฉลาดจริงๆวัยรุ่นนี่
จะเตี้ยกว่า500หน่อยนึง
เออว่ะเทียบกับไอตัวเมื่อ500นะ
นี่เตี้ยกว่า500ครับพี่และที่สำคัญคือรถรุ่นนี้จะเป็นระบบ
เออ
DTT ด้วยนะครับ
DDT คืออะไรฮะ
DTT คือ Dual Clutch Transmission ก็คือระบบคล้ายๆรถยนต์เกียร์ออโต้นะครับพี่แต่ระบบตัวนี้มันจะใช้กับพวก
คล้ายๆ อ๋อ
Formula 1 แล้วก็ซุปเปอร์คาร์
เออว่ะไม่มีคลัตช์
นะครับ ไม่มีคลัตช์ครับผม
ไม่มีคลัตช์แล้วนี่ดูฮะอยากให้ตากล้องมาดูเกียร์ว่าง
มีการเข้า
<laughs> ปุ่มดีคือเป็นเกียร์แบบเหมือนไฟฟ้าดิจิตอล
ใช่ถูกต้องครับ
เป็นแบบว่าสั่งไฟฟ้านะฮะ ก็คือบิดอย่างเดียว
บิดอย่างเดียวแล้วก็คือเราสามารถใช้ paddle shift ได้โดยการเปลี่ยนจากออโต้เป็น manual ตรงนี้นะครับ
อ๋อ paddle shift ก็นี่ไง
สามารถเล่นเกียร์ได้มีทั้งหมด6เกียร์
ก็คือเนี่ยบวกลบบวกลบเอา
ใช่ถูกต้องครับผมหน้าจอก็แสดงผลบอกเกียร์อยู่
เข้าท่านะเว้ย
ครับพี่ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ
700 อันนี้เท่าไหร่ครับ
364,000
อ๋อโดดจากเมื่อกี้จาก500 200,000 กว่ามาเป็น360,000
ใช่จริงๆมันโดดจาก650มานิดเดียวเอง 650มันราคาประมาณ300,000กว่าบาทอยู่แล้ว
6 อ๋อ 300,000ต้นๆ
นะครับ ตอนนั้นต้นแต่นี้ออก3 กลาง
อันนี้ก็มาเป็น 300,000 กลางๆอ๋อเออก็ไม่หนักนะ
3กลางแต่ได้รถนำเข้านะครับตัวนี้รถนำเข้าญี่ปุ่น Made in Japan ที่สำคัญคือตัวนี้
ด้วยนะฮะ
Honda confirm ว่าได้ค่าเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ประมาณ26 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
26 กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่ครับผม
700เนี่ยขี่ได้นะให้ดูสรีระกันนิดนึงนะฮะ
ครับผม
นี่ครับ น้ำหนักเท้าเนี่ยถือว่าขี่ได้แล้วเท้าเนี่ยมันไม่ได้ปลายเท้ามากครับลงไปเหยียบนิดนึงนะครับหลังเนี่ยก็สไตล์ adventure ก็ตรงดีนะฮะอ่ะแล้ว700อีกตัวหนึ่งฮะ
750ตัวหนึ่ง XADV ครับพี่
750 อีกตัว
สุดหล่อยอดนิยมยืนพื้นเลยเดือนละ5คันแน่นอน
เดือนละ5คันไอ้เจ้านี่เหรอ
แน่นอน ใช่ครับผม
เขาเรียกอะไรทรงสกูตเตอร์ป่ะ
ร้อยเต็ม มันเป็นทรงสกูตเตอร์แต่คือมันขึ้นยนต์ตัวเดียวกับ NC 750เมื่อกี้แต่ว่าเขามาต่อยอดให้มัน adventure ขึ้นมาใช้โช้ค upside down ตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบดิสคู่ด้วยนะครับ
เหมือนอารมณ์แบบ PCX อะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่าเป็นเครื่อง700
ไม่เหมือนกันครับพี่
ไม่เหมือนเหรอ
TDX มันเป็นสกูตเตอร์สกูตเตอร์มันขับเคลื่อนด้วยสายพานแต่ตัวนี้มันคือมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ซึ่งขับเคลื่อนด้วยโซ่มีทั้งหมด 6 เกียร์ปกติเลยเปลี่ยนเกียร์ให้เราโดยอัตโนมัติโดยระบบ
อ่า เหรอ
DT นะครับแล้วก็คือหลักๆคือกินน้ำมัน 26 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตัวนี้อยู่ประมาณ 450,000 เท่านั้น
400,000นะโอ้แพงกว่าตัวนู้นอีก
แพงนิดนึงครับพี่เพราะว่าได้พวกเรื่อง option ต่างๆในการลุย
อ๋อเพิ่ม option ไป
รวมถึงล้อเป็นซี่ลวดแบบ tubeless นะครับไม่มียางในลุยได้ทุกพื้นเลยนะครับผมที่จะไปลุยฝาท่อลุยโคลนลุยอะไรได้หมดเลย
ว้าว โอ้ยตัวนี้เท่มากเลยอะอยากลองคันนี้
ตัวนี้เป็นคลาสสิกตัวพันนะพี่ <laughs> น้ำหนักอาจจะเยอะนิดนึงครับพี่แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นคลาสสิกนะแล้วก็ศูนย์ถ่วงต่ำนะครับเวลาขี่เร็วๆเนี่ยมันจะไม่มีอาการแกว่งเลย
โอ้โห โคตร VIP เมื่อก่อนมันจะมี แนวนี้ของ Honda เขาเรียกนะพวกตระกูล CB
ใช่อันนี้คือ CB 1,100ครับพี่อันนี้คือมันสืบทอดมาจากตัวเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว1,100นี่คือเปิดตัวเมื่อก่อนประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว
โอ
ตอนนี้คือ Honda นำจิตวิญญาณตัวนี้กลับมาทำใหม่
้ เฮ้ยมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบวัยรุ่นญี่ปุ่นขี่แก๊งซิ่งนะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยครับพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่อยากต้องลองคันนี้ว่ะมีให้ลองปะ
เดี๋ยวมีรถให้ทดลองขับครับผม
ยกว่า
ไปทดลองขับที่สนามได้เลยนะ
อ่ะแล้วมีพวกแนวนี้ด้วยเหรอพวกแนวเอนดูโรวิบาก
ใช่ตอนนี้คือเราเริ่มเอาตัวนี้เข้ามาขายบ้าง
อันนี้เป็นนำเข้า
ไม่รถผลิตประเทศไทยนะครับพี่ใช่ครับผม
เหรอ อันนี้กี่ซีซีฮะ
ตัวนี้250ครับผม
อ๋อเน้น torque เครื่องเล็กรอบจัดๆ
จะมี ใช่ใช่ถ้าเกิดแบบว่าลูกค้าท่านไหนแบบสนใจแบบพวกรถที่เอาไปขี่ลุยทางฝุ่นทางดินอะไรเงี้ยตัวนี้จะแนะนำเพราะว่าเครื่อง250เนี่ยมันคุมง่าย
มันคุมง่าย
แล้วเบา
อ๋อ
เบามันเหมาะที่แบบว่าถ้าเราผิดพลาดเราล้มเนี้ยยกง่ายนะฮะ
เอาไปโดดแล้วลงรถโดนมาแล้วรถทับ
จำเจิมได้ ไม่เจ็บหนักเท่าไหร่
ไม่เจ็บมาก
ไม่เจ็บมาก
พี่คิดว่ามันสูงกว่าตัว 500นะ
ลองดูพี่ ลองคล่อมเลยพี่ตัวนี้ผมว่าน่าจะพอได้
น่าจะพอได้นะแต่ตัวนี้ไม่ได้แน่นอน
นะครับ ตัวนั้นน่าจะสูง
แล้วมันต่างกันยังไงสองตัวนี้
คือตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษตัวแรลลี่นะครับ
อ้าวกูก็ขึ้นให้มันยากทำไมเนี่ยข้างขึ้นฝั่งนี้
ลองขึ้นเลยครับพี่เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวโช้คมันจะยุบลงไปเยอะ
เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
ตามน้ำหนักคนนะครับ
เฮ้ ยพอได้ว่ะ
ตัวเริ่มต้นสำหรับคนที่สนใจจะขี่ทางฝุ่นเลยนะครับพี่
อ๋อ
สาย dirt ที่ควรเริ่มที่ประมาณแบบนี้250 cc
คืออันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ210
ตัวนี้อยู่ 130,000 ครับพี่
130,000โอ้ก็ไม่แพงมาก
ใช่ครับ ไม่แพงครับพี่
นี่คือเอนดูโรแบบเต็มที่เลยวิบาก
ใช่โดดจ้ำเลยพี่
กระโดดนะฮะ แต่เวลาขี่พวกแนวนี้ต้องใส่กระจับนะฮะไม่งั้นมันเหมือนแดกหมดเลยนะครับลงมานี่ก็แทกจุกอะ
<laughs> หรือว่า ควรมีลูกให้เรียบร้อยก่อน
ไปเราไปตัวพระเอกของเราแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม CRF 1100 นะครับเดี๋ยวโดนบนแท่นเลยก็ได้ครับพี่ตัวบนแท่นเรานี่จะเป็นตัวล่าสุดที่มาพร้อมกับชุดแต่ง crash bar จากทัวเทคนะครับ
นี่คือตัว
CRF
CRF หรือ Africa Twin
1,100 ถูกต้อง
อันนี้เครื่องกี่ซีซีนะ
ตอนนี้ 1,100 ครับผมก็คือจะพัฒนาจากตัวเก่ามาตัวเก่ามันจะแค่1,000
1,100
เดียวเพิ่มขนาดกระบอกสูบแล้วรวมถึงเพิ่มกำลังแรงม้าด้วย
กี่สูบนะ
ตัวนี้2สูบครับผม
2สูบสูบเรียง
ใช่สูบเรียงครับผมคอท่อเป็นไทเทเนียมนะครับ
เดี๋ยวเราไปคล่อมลองทีเดียวเลยดีกว่าตัวนี้
ใช่ครับผมจะไปดูที่รถ test กันเลย
แต่ก่อนเดี๋ยวนอกถนนในตัว africa twin อ่ะเดี๋ยวขอลองตัวที่เป็น CB 1100 อยากลองไง
1,100 1,100 ตัวคลาสสิกก่อนลองขี่ในสนามดู
เฮ้ยรออยากขับรอนิดนึงนี่ครับ สนามลองของเรานะฮะครอบคลุมกว่าพื้นที่ 1,500 ไร่นะฮะ ก็แอบรู้ว่าน้ำหนักเยอะเหมือนกันนะฉะนั้นขี่ในนี้พอแล้วกันฮะกลัวเอาไม่อยู่รอบมันจัดมากอ่ะลองฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะ นี่ฮะมันคืองานศิลป์ชัดๆนะครับ4สูบนะฮะ2ท่อนะครับซ้ายขวานะฮะโหท่อแม่งเงาสวยเลยอะ แม่งคลาสสิกจริงๆอะเท่อะ เท่เท่เท่ ไปเดี๋ยวเราลองกันดีกว่านะครับ พี่ถามแบงก์ก่อนที่จะไปลองเจ้าตัว africa twin นะฮะพี่ต้องรู้อะไรก่อนบ้างฮะ
ครับผม รู้การใช้งานเบื้องต้นของรถระบบ DT ครับพี่
ครับ
ระบบ DT เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรถบิ๊กไบค์ทั่วไป
ครับ
บิ๊กไบค์ทั่วไปมันจะมีกำคลัตช์ตบเกียร์ใช่ไหมพี่ ระบบ DT จะเป็นการที่สตาร์ทรถแล้วก็การเข้าเกียร์เหมือนกับรถยนต์นะครับคือมันจะมีปุ่ม D ตรงนี้นะครับผม
ครับกลุ่มดี
ใช่ครับพี่คือเข้าเกียร์ตรงนี้นะครับแต่เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะไล่ขั้นตอนแต่ต้นเลยเริ่มจากการเปิดกุญแจก่อน
เอาง่ายๆเลยฮะ
เปิดกุญแจก่อนนะครับ
เปิดกุญแจ
ครับผมดูหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ
ครับนี่ touch screen ป่ะ
touch screen ครับผมตัวนี้ออกแบบมาดีมากครับพี่ใช้
เท่เลยอะ
touch screen
touch screen นะฮะ
ครับผม
โอเคเอ้ยจริงด้วย
ตัวนี้ก็จะมีแสดงผลว่าตัวนี้เป็นโหมดขับขี่ตัวนี้โหมด urban อยู่นะครับผมจะมีบอกกำลัง power traction นะครับผมอะไรพวกนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดจากการกด touch screen ลงไปตรงนี้ได้เลยนะไปเป็น gravel gravel มันเหมือนกับขับกลางๆอะพี่มันแบบว่าเรื่อยๆใช่
Gravel คืออะไรวะ กลางๆแล้วพี่ ออฟโรดลุยๆ
และออฟโรดที่ชัดเจนอยู่แล้วพี่ลุยเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น user เนี่ยสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ว่าเราจะเอานั่นเท่าไหร่นี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นที่เราใช้เฉพาะของเราเองนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่เป็นตัวนี้นะเป็น user 1เลยนะครับผม
ครับ เป็นอะไรอะ user 1ครับ
ผมตัวนี้ผมจะตั้งเรื่องโช้คเรื่องอะไรให้มันโอเคแล้วคือตอนนี้รถยังไม่สตาร์ทแต่แสดงผลให้รู้ว่าตอนนี้เกียร์ว่างนะครับ
เกียร์ว่างนะครับ
เกียร์ว่างครับผมตอนนี้เราสตาร์ทรถตรงนี้นะครับผม
สตาร์ทตรงนี้
สตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับผม
เสียงแม่ง โอเค
โอเคแล้วก่อนที่พี่จะขับรถออกไป
ครับ
เราต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อนอย่างแรกนะครับขาตั้งขึ้นกดปุ่มนี้ต่อนะครับนี่คือการเข้าเกียร์
ครับ เข้าเกียร์กดดี
แต่ตอนนี้ผมจะกดปุ๊บอ้าวเกียร์ยังไม่เข้าเพราะว่าขาตั้งยังไม่เอาขึ้นนะครับจะไม่สามารถเข้าเกียร์ได้
โอเค
จนกว่าพี่จะออกตัวไปก็คือเอาขาตั้งขึ้นก่อนแล้วก็เข้าเกียร์ตรงนี้นะครับ
ครับ
แสดงผลตรงนี้นะครับก็จะบอกตำแหน่งเกียร์ตรงนี้ด้วยนะครับ
พี่ถามหน่อยว่านี่พี่ขี่ไปกับใครฮะ
เดี๋ยวขอเชิญครูฝึกแชมป์หน่อยครับผม
ครูฝึกแชมป์นะฮะ
ครูฝึกแชมป์เป็นครูฝึก
ทำไมต้องมีครูฝึกด้วย
จบระดับครูฝึกของอบรมฮอนด้ามาครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจากนี้น้องเขาจะเป็น marshal นะนำพาไปนะครับ
ครับผม
แล้วก็ให้ตากล้องซ้อนจะออกไปด้วยกัน
ครับ
แสดงว่าถ้าคนซื้อนี่ต้องมาฝึกขี่
ถูกต้องครับ แนะนำให้มาฝึกเป็นอย่างยิ่งครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราออกไปท้องถนนให้น้องแชมป์พานำออกไปดีกว่า
ได้ครับ
ก็สรุปนะฮะสำหรับที่ขี่เจ้าตัวนี้มานะฮะคือความรู้สึกด้วยมันเป็นเกียร์ออโต้นะอันนี้มันเป็นตัวท็อปนะความนุ่มนี่ได้นะครับแล้วก็ลองเข้าโค้งแล้วก็ลองยืนดูเนี่ยรู้สึกว่ามันประคองอยู่ได้น้ำหนักการเข้าโค้งเนาะแล้วก็ความนุ่มเนี่ยด้วยมันเป็นโช้คไฟฟ้ามันรู้สึกว่ามันปรับเนี่ยแล้วมันมีความนุ่มนะฮะแต่ที่มันรู้สึกสะดุดนิดนึงก็คือมันจะมีจังหวะหน่วงตอนเราบิดคันเร่งจังหวะจะแซงอ่ะมันจะแบบรอแป๊บนึงแล้วมันถึงจะปล่อย torque ออกมาซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเกียร์ไฟฟ้าฉะนั้นมันต้องรอว่าเอ้ยบิดออกมามึงต้องการทำอะไรเขาจะประมวลผลหน่อยเรารู้สึกว่ามันจะหน่วงมันจะไม่เหมือนพวกที่แบบคลัตช์สายเนาะปล่อยปุ๊บกระชากปั๊บออกปั๊บตบเกียร์เองนะแต่นี่คือมันแลกกับว่าเราไม่ต้องตบเกียร์นะฮะแล้วก็ไม่ต้องบีบคลัตช์มือว่างไม่รู้จะเอามือไปทำอะไรเหมือนกันแต่ถือว่า Africa Twin ถ้าเทียบด้วยราคาแล้วได้เครื่องได้ option ขนาดนี้คือมันคุ้มนะสมรรถนะถือว่าดีมากและที่มันทึ่งคือถ้าเอาไปขี่วิบากแล้วมันเป็นเกียร์ออโต้อะคือแม่งต้องประมวลผลดีมากเนาะเอาไปขี่ลุยขนาดนั้นเพราะมันจะมีจังหวะสลิปจังหวะอะไรแบบไม่ใช่ถนนปกติอ่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นความฉลาดของเจ้าตัว africa Twin เนาะก็ถ้าอยากมาลองนะให้มาที่นี่เลยฮะ Honda Big Wing พระราม 5 นะครับอยู่ตรงวงเวียนพระราม 5 เลยนะเส้นราชพฤกษ์ครับมุ่งหน้าเข้าไปในเมืองเข้าตัวเมืองกรุงเทพนะฮะก็อยากใครอยากมาลองก็มาติดต่อน้องแบงค์นะฮะหรืออยากจะมาลองขับขี่ก็เดี๋ยวมาเจอกับน้องแชมป์ที่เป็น marshal ก็จะพาสอนขับขี่ได้นะครับก็ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัว Adventure เนาะก็คอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้นะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้วคลิปหน้าเจอกันนะบ๊ายบาย